สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง domi Chanel สอง นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Among Us นะคะ โหมด Hide and Seek นะคะ หรือว่าฆาตกรวิ่งไล่เรานะคะ วันนี้เราจะมาสอนเข้าด้วยนะคะ Among Us นะ อัปเดตมาใหม่ เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนให้ทุกคนกดไปที่ Play นะคะ จากนั้นให้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้เลยนะ มันจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ทุกคนตด ไม่ใช่ตดนะ กดตรงนี้ค่ะ คือเราเป็นคนพูดแต่ว่าไม่ชัดอะค่ะ มันนี้นะ เวลาตื่นเต้นแล้วจะเป็นอย่างนี้ค่ะทำอะไรไม่ถูก โอ้โห เน็ตดีมาก ค่ะ พอเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ให้ทุกคนไปกดปุ่มนี้นะ จากนั้นให้ทุกคนเลื่อนไปเป็น Hide and Seek นะคะ จากนั้นให้ทุกคนกดปุ่มสีเขียวที่เป็นวงวงวงอ่ะ กดหนึ่งทีค่ะ จากนั้นมันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะคะ ทุกคนเลือกแบบได้เลย เอาแบบนี้แล้วกันใหญ่ดี อุ้ย เปลี่ยนห้องดีไหม เปลี่ยนห้องกัน เออแบบนี้แหละชอบ มันมันดีอะ นี่เข้ามาแล้ว อุ้ยสีฟ้ายังไม่มีใครถูกแย่งเย่สีฟ้า ฉันชอบสีฟ้ามากค่ะ โอเคเข้ามาได้เลยนะคะ จากนั้นก็รอดิ ไหนดูซิเราไม่ได้เป็น ไม่เป็นไรเราหนีฆาตกร มันจะมีบั๊กอยู่บั๊กหนึ่งเราชอบมาก เนี่ยตรงเนี้ย อุ้ย ต้องมีใครสักคนตุยในนี้ คือที่จริงเสียงดังมาก ก็ไม่ต้องทำไฟแหละ ก็ตรงนี้แหละ ก็แต่ตรงนี้ไม่เป็นอะไม่เป็นไรช่วยด้วยไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วเด้อ นั่นไงนั่นไงโอ้โอ้โดนโดนเมื่อกี้คนที่โหนไปอะตุยอะทุกคนเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนี่ ใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหมถ้าไม่มีเราไม่ขึ้นรูปให้นะ อู้นั่นไงนั่นไงกลัวแทนเลยทุกคน อุ้ย ไม่นะ เสียงน่ากลัวมาก ตอนที่แบบมีเขาประกาศว่ามีคนตุยอะคือน่ากลัวมาก อุ้ยอุ้ย มาแล้วเหรอ อ้าว นี่ไง โอ้ยน่ากลัวมาก เราต้องรอใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครมาใครมา คือมันน่ากลัวมาก คือถ้าหนีไม่ทันคือโดนฆาตกรงวบ ฆาตกรสีอะไรนะ สีดำเออสีดำทำไมไม่มาเลยอ่ะ อุ้ยอย่าพูดดีกว่าอ้าว ยังไงโดนแล้ว คือเสียงมันค่อนข้างที่จะ น่ากลัว ฆาตกรอยู่ไม่อยู่เนี่ยเรากลัวหมด กลัวหมดไม่สนว่าใครอะค่ะ รีบเลยค่ะ จะโดนแน่ๆไปแล้ว เกือบโดนสวบแล้ว โอเค โอเคทำเฟซก่อนดีไหมไม่ต้องทำแล้วมั้งนี่ หนีอย่างเดียว ช่วยด้วย ไม่กล้าออกไปไหน โอเคอยู่ตรงนี้แหละ เล่นสองตาดีไหมเวลาก็ นานนะ ฆาตกรสีดำใช่ไหมทุกคน มาแล้วฆาตกรมา อุ้ยฆาตกรสีดำแผลแผล อุ้ยฆาตกร ฉันกลัวนะแกฆาตกร แบบนี้คือฆาตกรไม่สามารถที่จะชนะได้ เลยนี่ไงชนะแล้ว อาชนะแล้ว ขอช้อปปิ้งสักหน่อยแล้วกัน เราชอบนะก็คือ Among Us นะ ดูนะคะตรงนี้สามารถที่จะ แบบอันนี้อันนี้ดีกว่า มันหนาวคนต้องทำไฟ โอเคซื้อเสร็จแล้วใส่เลย อุ้ยยังไม่ได้ดูเลยทุกคนได้ยินเสียงเราไหมมันอยู่ไกลจากเรามากโอเคได้ยินเนาะ มาดูกันว่าเราจะได้เป็นฆาตกรไหมเราไม่อยากเป็นมากเลยฆาตกรแบบนี้โคตรยากบอกเลย เหมือน crewmate จะร่วมใจกันจุกมากๆเออเราเริ่มกลัวแล้วทุกคน ไปทางนู้นแป๊บนึงค่ะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วเราได้ยินเสียงคำรามของฆาตกรแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะยังไม่ได้ยินนะเพราะว่าเราปิดปิดเสียงในเกมเนาะ
ปิดแต่ได้ยิน
คือมันค้างหรือยังไงเนี่ยทำไม เออไม่ทำไมค้างแล้วถ้าฆาตกรมาด้านหลังนี่คือจบเลยนะฆาตกรสีอะไรวะสีเหลืองใช่ไหมเออใช่แหละมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยไม่ใช่สีเหลืองสีน้ำเงิน ไม่รอดแน่ๆนั่นไงไม่รอดทุกคนไม่รอด ไม่ก็เรามาช้าสุดใช่ไหมเพราะว่าเรามัวแต่จับไมค์อยู่ เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะจุกยังไง ขอดูฆาตกรนี้ ฆาตกรไป คือเมดมา มันโคตรไม่ยุติธรรมเลยเว้ย ไปแล้วอุ้ยทำไมฆาตกรถึงมีแต่ prop ไม่มีไม่มีตัวล่ะ ไปแล้วเฮ้ยฆาตกรไม่มีไม่มีตัวมีแต่ prop ดูดิมงกุฎมงคือฆาตกร หายเหรอนั่นน่ะคนดูดิโอ้ยตลกอ่ะ โอเค มันโคตรไม่ยุติธรรมเลย โอ้โห ไม่โคตรยุติธรรมเลย ถ้าเพื่อนมีเยอะนะเราจะเล่นกับเพื่อนเลย ก็คือแต่มันเล่นไม่ได้เพราะเราแบบว่าเพื่อนไม่ค่อยว่างกันหรือไม่มีเกมนี้กันหรือเปล่า นั่นแหละค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีการเหยียบเพจ นั่นไงไม่ไม่มีการทำเฟซแล้วนะคะถ้าแบบว่าหลอดสีแดงฆาตกรก็จะวิ่งเร็วขึ้นและ แต่ว่าไม่มีการทำเฟซก็แล้วเขาหนีกันหมดเลยอุ้ยไม่วาร์ปเหรอนี่ก็คือเดินเร็วมากค่ะทุกคนค่ะ เล่นสองรอบพอเนาะเดี๋ยวคลิปยาว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออสนุกนะแบบนี้น้องชอบแบบนี้มากเลยแล้วโหมดนี้แล้วก็แบบนี้ด้วยแบบนี้คือกว้างแล้วเขาแบบถ้าเราเป็นฆาตกรนะโคตรสวยเลย แล้วเราเป็นคนดีโคตรเลยอ่ะ เธอจะแพ้แล้วนะฆาตกรเอ๋ย เขามงอยู่ที่อะไรวะ ที่รูดอ่ะเขาอยู่ไหนวะ สิบรายเออประมาณนั้นแหละ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปหนีฆาตกรนะคะ Among Us นะก็ประมาณนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โดนัทด้วยนะคะ วันนี้โดนัทขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายนะจมู